มาปิดท้ายกันที่ประเด็นของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 45 นายโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ล่าสุดนี้มีการจัดงานแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เขาเอาชนะการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐมาได้ โดยเขาได้ประกาศค่ะว่าจะวางมือจากการบริหารธุรกิจ และมอบหมายให้ลูกชายเป็นคนดูแลแทน นอกจากนี้ยังเตรียมที่จะสั่งสอบข่าวรัสเซียแฮกข้อมูลในสหรัฐด้วยค่ะทรัมป์บอกว่าเขาจะยังคงเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจที่มีอยู่ทั่วโลกต่อไปนะคะ แต่ว่าจะส่งมอบอำนาจการบริหารทั้งหมดให้กับลูกชายคนโต2คน และตัวเขาเองจะลาออกจากทุกตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมสนามกอล์ฟและก็ธุรกิจอื่นๆกว่า100แห่ง และก็จะโอนทรัพย์สินทั้งหมดเข้าไปในกองทุนทรัสต์ด้วยค่ะ ซึ่งระหว่างการแถลงข่าวเขายังให้คำมั่นด้วยนะคะ ว่าจะให้มีการสอบสวนรายงานหน่วยข่าวกรอง ที่บอกว่ารัสเซียใช้การโจมตีโลกไซเบอร์เพื่อให้เขาได้เป็นประธานาธิบดีขณะเดียวกันก็มีชาวอเมริกันจำนวนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ออกมารวมตัวกันประท้วงว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่ฝั่งตรงข้ามของอาคารทรัมป์ทาวเวอร์หลายคนเขียนข้อความว่า Dump ทรัมป์นะคะแล้วก็เขียนว่าจงรักภักดีต่ออเมริกาไม่ใช่รัสเซีย นอกจากนี้ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันที่ปลายถนนฟิฟท์อเวนิวที่ตั้งของอาคารทรัมป์ทาวเวอร์แล้วก็เปรียบเทียบนายทรัมป์ว่าเป็นฟาสซิสต์แห่งอเมริกาค่ะ